การสรุปยอดขายด้วยมือเป็นขั้นตอนที่เสี่ยงต่อความผิดพลาด เช่น การบันทึกยอดไม่ครบ การคิดคำนวณที่ผิดพลาด หรือการทำบิลหาย สิ่งเหล่านี้ทำให้ข้อมูลยอดขายของร้านไม่ถูกต้อง และส่งผลต่อการตัดสินใจในการบริหารงานในอนาคต เมื่อใช้เวลามากกับการสรุปยอดขาย คุณจะมีเวลาน้อยลงในการวางแผนพัฒนาร้าน เช่น การคิดโปรโมชั่น หรือการปรับปรุงเมนูใหม่ๆ ระบบ POS ช่วยลดปัญหาเหล่านี้ได้ ด้วยการสรุปยอดขายอัตโนมัติ เช่น เรากดดูยอดขายวันนี้ ก็จะมีรายงานยอดขายตามชื่อสินค้า ราคาต้นทุน ราคาขาย และสรุปยอดขายทั้งหมด แต่ละรายการ เราสามารถดูข้อมูลเหล่านี้ได้ผ่านมือถือโดยที่ไม่ต้องเข้าร้าน เครื่อง BlueStat ช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณได้